một lời một lời mày có mãi rồi mãi rồi mày ạ mày thắng lắm á นี่คือการป่นเลยนะป่นเลยกอดลายเมื่อยนะตีเลยนะอ่าหกอดจะไปสวนหรือไปไหนอ่ะไปกิน จะไปขายเหรอจะไปขายด้วยหมดเลยอเอาที่ไว้ในรถได้ไหมล่ะไอ้ยพยายาบรแล้วไปปึ๊บๆไปเลยอ,อร่อยกันเลยเนะ